สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กับเกมใหม่ Dragon Era M ผจญภัยทวีปมู เรามาดูอาชีพกันดีกว่า โอ้อาชีพเยอะมากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน
Is this a new trial?
อันนี้
I shall carry out my duty.
เริ่มจากอันแรกเลย Shadow Dance เหมือนซามูไรป่ะ
Bravery and belief
ดาบมือเดียว
are the keys to victory.
โอ้แล้วมันมีแบบผู้ชายร่างปกติร่างใหญ่ โอ้โห skill เท่มากอะ ผู้หญิงก็สวยเฮ้ยน่ารักสวย
So that's all you got? The art is truly beautiful.
สวยอะอาชีพที่สอง นะคะแอสทันอ๋อเป็นเวทคาถาน่ารักอ่ะเอ้ย
That looks fun.
ตัวเล็กน่ารักมากเลยอ่ะอันนี้เป็นแบบอัญเชิญป่ะอัญเชิญโกเลมความสูงต่างสุดมุ้งมิ้ง
Can I help you?
Ready? Let's head out.
Whisper Wind ค่ะเป็นบูมแมลงเนาะอ๋อเหมือนซิลเวอร์อะถ้าใคร เล่น LOL
Is this a new trial?
น่าจะอารมณ์นั้น
Leave it to me.
ไลท์วิงธนูสไนชัดๆเลย
Constellations rain my wrath.
อันติ อลังการมากโอ้โหโอ้อลังการมากอันติ Arrow Shower ใช่ไหม
Never fear. I can handle this. You're not getting away. I know. I won't hold you back.
Oracle โอ้เป็นพระแน่เลยมันเป็นพระที่ใช้ค้อนกับโล่น่ารักอ่ะโอ้ค้อน
It isn't time to say goodbye yet.
อันนี้อะไรชุบเหรอเฮ้ยมี ชุบต้องมีฮิว
Don't lose hope, everyone.
เดี๋ยวนะอันติอลังการงานสร้างมากฮิวงูอืมไหนดูผู้ชายดิ
For love and justice.
ผู้ชายก็เท่เทพบนน่ารัก
Your superstar takes the stage.
Magic Music อารมณ์แบบบาดปะ แบบมี debuff
A new adventure.
Are you my fan too?
มี buff อะไรอย่างเงี้ยเกมนี้แบบเขา ดีไซน์ได้สุดยอดเลยเนาะ
I know. I won't hold you back.
ส่วนตัวคิดว่าเราแพ้แบบผู้หญิงมัดผมแก่อะน่ารัก
I'll definitely protect everyone.
เอ้ยตัวโตขึ้นมานิดนึงเป็นแบบอาหมวย แต่ยังไงเราก็ต้องแบบว่า
I know. Hold you back.
ผมแกะค่ะเราแพ้ทางตัวละครที่แบบว่ามีผมมัดแกะอะ <laughs> น่ารักไม่ไหวอะขอแคปก่อน อ๋อนี่แบบลักษณะหน้าตา ชอบอันเนี้ยมาดูแบบอ่อนโยนดีนะ เอาเลยหัวโตๆแบบน้องบรายมีความบ้องแบว ผมเขามีสีเยอะมากเลยนะเนี่ย เอาสีขาวดีกว่าไหม สีขาวอะน่ารักสุด สีผมที่สองคืออะไรคะ อ๋อข้างล่าง มันมีสีแบบไฮไลท์เฮ้ย detail เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มันเลิศมาก เลิศมากแม่ อันนี้คือ อ๋อเป็นสีชุด สีอะไรดีอะ แบบดีทุกคนก็จะรู้ว่ารสนิยมเราเป็นแบบไหน <laughs> สีอะไร ต้องสีให้มันแบบเข้ากันว่าสีชมพูม่วงแดงอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เยอะไปหน่อย เราว่าสีขาวเนี่ยแหละ สีขาวแล้วก็เราต้องจี๊ดๆหน่อย เข้มๆแดงมาเลยแดงแป๊ดไปเลย ใช้ได้ละน่ารัก แต่งหน้าไม่ได้หรอ อ๋ออ๋อต้องเริ่มว่า20ถึงจะแต่งหน้าส่วนหน้าได้ คุณกระต่ายไปเลยชื่อ เย่ เพราะว่าน้องน่ารัก
Now tap on the navigation panel and begin the main quest.
เฮ้ย ภาพ สวยมากทุกคน ภาพสวยอะเอฟเฟกต์อะไรเอ่ย ใครสายเนื้อเรื่องนะคะ ก็ต้องไปโหลดมาเล่นเนื้อเรื่องอ่านเนื้อเรื่อง เพราะเราจะไม่อ่าน เราไม่ใช่สายเนื้อ
You obtained some new equipment.
เรื่อง
Let's put it on.
<laughs> ไม่เคยแบบมานั่งอ่านเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้เลย ภาพสวยมาก เอฟเฟกต์ก็เยอะ เอฟเฟกต์ดี คือนุกไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้เลยนะ ว่าแบบเป็นยังไง ช่วงนี้เกมมันเข้าเยอะใช่ไหม แล้วเราก็ แบบ ลงทะเบียนไว้หลายเกมอะลงทะเบียนล่วงหน้า แล้วมันก็จะโหลดเข้ามาที่เครื่องเราให้เลย อ๋อมันเป็นเกมแบบ Turn Based หรอ
In the name of the gods.
เป็น MMO บวกกับ Turn Based นะคะ เดิน quest อะไรอย่างงี้ แล้วก็มีทีมเป็นของตัวเอง แล้วอย่างงี้ก็น่าจะมีแบบกาชาด้วยใช่ป่ะ เดิน quest ง่ายมากเลยนะทุกคน แบบมันเดินให้อัตโนมัติเลยอะ อัปเกรดรัวๆอย่างเงี้ย
Ooh, you obtained a new
ได้ไข่สัตว์เลี้ยงเหรอ
pets will help you throughout. Tap battle and it will assist you in combat. Your pet is ready. That was great. Let's continue on our adventure.
ออกรบเลย อ้าว เขาไม่ได้เดินตามหลังเราเหรอ อ๋อ <laughs> ไข่มาเป็นไข่เลยค่ะ ยังไม่ฟักเลย ไข่แรปเตอร์ อัปเกรดเยอะมากอะอ่านไม่ทันเลย เปิด ผนึกรางวัล
You have rewards to claim. Let's check them out.
เป็นรางวัลเลเวลอ๋อ ได้ของ เลเวลเหรอ
Obtain some new equipment. Let's put it on. That was great. Let's continue on our adventure.
ภาพสวยมากเลยค่ะทุกคน แบบ สวยจริงอะสวยจนต้องพูดซ้ำอะ ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนใหม่ ชวนเข้าปาร์ตี้เหรอ พี่ซิ่ว พี่ซิวหรือพี่ชิววะ ขายเก่ง เฮ้ย เดินตกหลุมไม่ตก อสูรกายไลน่า ไปเลย
The rapture is the exile of eternity.
อันนี้ เหมือนเอลซ่าเลยทุกคนเอลซ่าในเรื่องแฟรี่เทลอะ ผมแดงแล้วก็ใช้ดาบ เช็คอินรายวันนะคะ สะสมล็อกอินวันที่2 รับพาหนะเลยเหรอ อุ๊ยน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นเหมือนผีเสื้อผสมมังกรเหรอ น่ารักอ่ะ มาเลยลูกพี่เอลซ่า เข้าปาร์ตี้เลย ยืนยัน level up เร็วมากเลยนะทุกคน แป๊บเดียวเองอะ15แล้วอะ ส่วนไข่ของเราปาไปเวล20แล้วอะ นี่16เลย ไม่กระตุกเลยนะคะ อันนี้นุกเล่นใน iPhone Pro 12 Pro Max กระตุกก็บ้าละ อ๋อ นี้เป็น รางวัลของคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้านะคะ อะไรเป็นอะไรไม่รู้อะ เราไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปเช็คดูทีหลัง ซาวดนตรีเขาเยอะมากเหมือนกันนะ แต่ละฉากก็คือคนละซาวเลยอะ นักบวชมืด ท่านปู่ ต้องสู้เหรอ?
อสูรกายหน้าผี อ่ะท่านปู่เมื่อกี้นึกว่าต้องสู้กับท่านปู่ เฮ้ย เฮ้ยมังกร
In the name of the gods.
ตีแรงมากอะ easy เวอร์ ต้นเกมก็งี้แหละ ขายเก่งขายเก่งมากเอาไว้ก่อนนะ อาโปเช่ มาเลยอาโปเช่สู้กัน เฮ้ย เฮ้ย อาโปเช่ใจเย็น
Aurora will heal your
เอา อาโปเช่หาย ไปไหนแล้ววะ
In the name of the gods.
มาแค่เนี้ย โอ้
You have rewards to claim. Let's check them out.
อุตส่าห์เท่เปิดตัวแค่นี้ เพราะ อันนี้คือเขาเดิน quest ให้เราแบบอัตโนมัติเลยอะทุกคนนุกไม่ได้กดซื้อของ quest เมื่อกี้เลยอะ มันก็เดิน เดินให้แบบอัตโนมัติยาวๆเลย easy มาก
There's a new skill for you to learn. Tap on Quick Upgrade to upgrade.
อัพ
Don't forget to tap.
skill หมดเลย
That was great. Let's continue on our adventure.
จนเลย เลเวล21แล้วค่ะไวมาก เดาว่าแค่วันเดียวก็จะน่าจะแบบถึง50ไหม ถึงปะวะ อ๋อเข้าร่วมตระกูล มันเป็นกิลด์งี้ปะ แต่ใช้คำว่าตระกูล เท่อะ เดิน quest ยาวๆไปค่ะ มีนางเงือกด้วยอ่ะ เป็นเกมที่แบบ fairy tale สุดๆเหมือนกันเนาะ มีทั้งมังกรไดโนเสาร์ นางเงือก ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่1ใน10สมบัติของเกนภู สมบัติดอ พองทองพองทองก็คือเป็น อาวุธปะ อสูรกายยักษ์ทะเลเหนือ มันดูเป็นแบบสิ่งมีชีวิตอะไม่น่าจะใช่สมบัติเปล่า อ้าว แล้วเราไปกดอสูรกายทำไมวะ <laughs> คุณสามารถรักษาหน่วยศัตรูในลบได้ อันนี้คือตีเลทใช่ไหม ต้องได้ดิ นี่ skill เดียวอันทรงพลังของดาบแห่งไฮแกน Shadow Dance คุณสามารถโจมตี 5 เราดูมาแล้วเมื่อกี้ โยคะมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอะไร ไม่ใช่แบบ อะไรอ่ะ ไม่รู้ โอ้อินเดีย ข้อใดไม่ใช่ตัวละคร <laughs> อย่างง่าย คุโดอิชิจิ มาไงอ่ะ โอ้เสียงน้ำตกยังแบบ ชัดเจนเวอร์ ไปเลย
In the name of the god.
เร็วไปหรือเปล่า ย้ำกันอีกครั้งนะคะทุกคน เกมนี้สามารถโหลดได้แล้วภายในAndroid แล้วก็ iOS นะคะ เรามา ทำภาพหน้าปกกันก่อนดีกว่า หน้าปกคลิปอะ น่ารักไหม แบลเวอร์ รับรู้ ไม่ mini heart เสกคาถาให้เป็นไม้ปู <laughs> เอ้ย เราจะทำภาพหน้าปก คุณพี่ ออกจากเฟรมก่อน ไม่ดี หมุนยังไงอะ หมุนจอ เอ้ย จะทำภาพหน้าปก เอ้ย น่ารักแน่ นี่หัวใจเยอะกว่า เซฟ นี่ เรียบร้อย และเดี๋ยวเกมนี้ยังไง น้องมุกจะมาอัปเดต ใน EP ต่อไปนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย